ค่ายพันธมิตร เจ้าชายโบรลินองค์ที่ เก้าชำเล็งมองกองทัพขนาดมหึมาของภูเขาสามขวานที่ลอยเคว้งอยู่ในระยะไกล ฝ่าบาท บอดี้การ์ดข้างๆเกเสียงตื่น เรายังไม่ออกคำสั่งหรือครับ อย่ากังวล โบลินตอบอย่างเย็นชา ฉันตัดสินใจแล้ว ครับ บอดี้การ์ดเงียบกริบ ในใจของโบรลินครุ่นคิด จะบุกโจมตีดีไหม ปู่สั่งมาแล้ว แต่พลังฝ่ายอื่นกำลังทะลักออกจากค่ายพันธมิตร เราสามารถก่อสงครามครั้งใหญ่ได้ทันที ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ไม่มีขีดจำกัดของปริศนา รูปแบบชีวิตเลือดเนื้อมีทั้งมนุษย์ สัตว์อสูร โลหะ พืชสรรพชีวิตพลังงานและ เอ ไอ อีกนับไม่ถ้วน บางแห่งอันตรายยิ่งกว่าดาวแคระดาวและดาวนิวตรอน ก็คือภูมิภาคพิศวงและสมบัติลึกลับที่มอบพลังวิเศษแก่ผู้ครอบครอง ในพื้นทุ่งดาราหน้าฝั่งทุ่งดาวภูเขามังกรดำ คังหลันสตาร์พังงาดเด่นในพริบตา นักรบผู้เกรียงไกรจำนวนมากทะยานมาลงจอด เมืองบนคังหลันสตาร์แบ่งเป็นสองส่วน คือเมืองโบราณกับเขตสมัยใหม่ เมืองโบราณฝังรากประวัติศาสตร์นับล้านปี และเป็นที่ตั้งของฐานพันธมิตรทหารรับจ้างแห่งเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง อาคารร่าฟ้าสูงที่สุดมีห้องใต้หลังคาขนาดมหึมา สูง แปดพันหกร้อย เมตร กว้าง หนึ่งพัน ตารางเมตร ภายในมีเก้าอี้ไม้สองตัวหันหน้าเข้าหากัน ชาและถ้วยตั้งประดับบนโต๊ะเล็ก ในเก้าอี้นั้นนั่งอยู่สองผู้ทรงอิทธิพล ฝั่งหนึ่งคือลอร์ดเจียงเทียนเฉินแห่งภูเขาสามขวาน รูปร่างงดงามดุจเทพ ดวงตาเปล่งประกายฟ้าร้อง อีกฝั่งคือเจ้าพิภพฮาเกร แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขามังกรดำ ชายชราหัวโล้น จมูกสีฟ้า ดวงตาเย็นเฉียบ พลังตราฟ้าร้องและน้ำแข็งบนหน้าผาก แม้ไม่ปลดปล่อยก็ข่มบรรยากาศ เจียงเทียนเฉิน เงื่อนไขเจ้ามากเกินรับได้ เสียงกร้านของเจ้าพิภพฮาเกรดังกังวานดุจใบมีดเสียดสีกัน เจ้าจะเปลี่ยนใจหรือไม่ เจียงเทียนเฉินเอ่ยอย่างสงบนิ่ง ทั้งคู่คือระดับเจ้าพิภพสูงสุดในเขตดาวภูเขามังกรดำ มีแต่สิ่งมีชีวิตอมตะเท่านั้นที่เหนือกว่า โบรลิน เจ้าชายองค์ที่เก้า เป็นหลานของเจ้าพิภพฮาเกร จึงได้รับอำนาจล้นเหลือกว่าเจ้าชายองค์อื่นๆ แม้จะไร้บัลลังก์แต่มีพลังระดับเจ้าพิภพหนุนหลัง ฉันจะรับเพียงหกข้อเท่านั้น เจ้าพิภพฮาเกรผู้เสียงหนักแน่น เจ้าได้ยินหรือ เจียงเทียนเฉิน ต้องเก้าข้อไม่มีน้อยกว่านี้ เจียงเทียนเฉินส่ายหัว ถ้ามัน ฉันจะส่งรหัสผ่านลูกแก้วมรดกสุดท้ายให้เจ้า ฮาเกรข่มความโกรธไม่อยู่ ในจุดเชื่อมต่อเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง อาบู เจ้าพิภพฮาเกรปรากฏกายในพระราชวังเสมือน ในนั้นโบรลินรอคำสั่ง ปู่ครับ ฉันพร้อมแล้วหรือยัง ช้ากว่านี้อาจเสียโอกาส จงบุก ฮาเกรสั่ง โจมตีชาวภูเขาสามขวาน จับตายผู้นำ และขโมยคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ตรวจสอบว่ามีรหัสผ่านล่าสุดหรือไม่ รับทราบ โบรลินตื่นลั่น ฮาเกรลูบหัวหลานอย่างเอ็นดู ในโลกเสมือนในค่ายพันธมิตร ออกเดินทางคำสั่งทำให้ผู้รอดชีวิตจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขามังกรดำเกือบแสนห้าหมื่นคน แต่โบรลินคัดเลือกหกหมื่นนายที่ได้ยินคำสั่งชัดเจน พวกเขาลอยขึ้นฟ้าอย่างพร้อมเพรียง ผ่านสองวันเต็ม พวกเขาจึงหยุดพัก ฝ่าบาทครับ นี่กองทัพผู้ใช้บนจำนวน สองพัน คน บอดี้การ์ดรายงาน โบรลินปลายตามอง ดีมาก ยานทรงกลมประกอบข้างลาน วงแหวนเก็บของเปิดกว้าง จัดให้ขึ้นไปในห้องโดยสารชั้นล่าง ปู่หลัวลินสั่ง บอดี้การ์ดแปดนายรีบปฏิบัติ ยานแบ่งสามชั้น แต่ละชั้นสูงหลายสิบเมตร จัดเตียงซ้อนสี่ระดับ จุแปดคนไม่เบียดกัน จุ สองพัน ชีวิตได้สบายๆ ฝ่าบาทครับ กองทัพ สองพัน นายพร้อมแล้ว ออกเดินทาง โบรลินประกาศ ยานลอยชิงอากาศมุ่งสู่กองทัพภูเขาสามขวานอย่างรวดเร็ว ภายในห้องควบคุม เจ้าชายโบรลินยืนประจำแผง บริการยืนเคียง อาจารย์ครับ เหลืออีก หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร หนึ่งแสน กิโลเมตร แปดหมื่น กิโลเมตร หกหมื่น กิโลเมตร เสียงแจ้งระยะทางยังดังไม่ขาดสาย สแกนกองทัพ ระบุเป้าหมายสำคัญ สิบสอง คน โบรลินสั่ง รับทราบครับ ยานสแกนของยาน ดี แปด ครอบคลุม สองแสน กิโลเมตร แป๊บเดียวยานสแกนแจ้งว่ากองทัพภูเขาสามขวานมี เจ็ดหมื่นแปดพันห้าสิบสาม นาย เป้าหมาย สิบสอง คนระบุตำแหน่งแล้ว จอมอนิเตอร์เผยจุดสว่าง สิบสอง จุด เคียงคู่ภาพศีรษะ สิบสอง คน ประกอบด้วยนักรบระดับดาวฤกษ์สองราย หัวหน้ากองพันและแม้แต่เราเฟิง ปล่อยปืนเลเซอร์เกรด ดี หก สังหารผู้พลัดหลง ไม่โจมตี สิบสอง คนนี้ พวกเขามีสมบัติคอมพิวเตอร์ เอ ไอ อาจมีรหัสผ่าน อย่าทำลาย โบรลินสั่งเย็นชา ให้กดปุ่ม main จัดการเข้ากับ สิบสอง เป้าหมาย พร้อมส่งทีมรับสมบัติจากพวกเขา โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ เอ ไอ รับทราบ บอดี้การ์ดแปดนายซื่อสัตย์จัดการ ปืนเลเซอร์เกรด ซี สอง ถูกติดตั้งเพิ่มได้ง่าย พร้อมมีสต็อกเพียบหลังจาก สอง ล้านพลบุกทะลัก ซึ่งมีข้อมูลถึงเราเฟิง เริ่ม โบรลินดึงเสียงต่ำ ดวงตาเงาเจิด กองทัพภูเขาสามขวานทะยานเต็มฟ้า เราเฟิงกับทีมสี่คนปะปนอยู่ในฝูงทหาร หัวเราะคุยกันอย่างสนุกสนาน พี่สาม เราทำได้ดีมาก สภาพเหมือนผ่านการฝึกจนถึงโดเมนลอร์ดแล้วยังมีเงินเหลือ เทพเจ้าสายฟ้าหัวเราะ อย่าประมาท ฮงเตือน เราเฟิงส่งพลังจิต ระวัง อุปกรณ์สแกนของฉันถูกตรวจจับ คงมีระบบสแกนยักษ์ซุ่มยิง ระบบสแกนยักษ์ ฮงเทพเจ้าสายฟ้าและเอากูผงะ ใช่ ตั้งการ์ดไว้ เราเฟิงจริงจัง ทันใดนั้นเสียงก้องลึกลับ ดัง กึกก้อง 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 เงาดำสามเงาลอดลงเหนือกองทัพราวหลุมดำยักษ์ เสียงระเบิดเงียบสนิทแต่แรงสั่นสะเทือนกระจาย นักรบดาราระดับ เก้าร้อย คนระเหยสูญสิ้น เผยคลื่นแรงดันสีมืดซัดฝูงพลที่เหลือ เลือดฉีดสาดจากเกราะและหมวก การโจมตีแรกฆ่าชีวิตผู้คนในรัศมีร้อยเมตรหมดสิ้น ไม่มีเสียงร้อง ก่อนตามมาด้วยคำรามสะเทือนขวัญ รัมเบิล กระสุนปืนใหญ่อีกชุดถล่มหลายพันศพล้มราบต่อหน้า เพราะความหนาแน่นของพล นี่มันเราเฟิงเบิกตากว้าง รู้สึกมึนหัวดุจค้อนทุบ ทันใดนั้นลำแสงเลเซอร์ สิบสอง ลำพุ่งฉายลงมา โจมตี สิบสอง เป้าหมาย ทั้งนักรบระดับดาวฤกษ์สองราย หัวหน้าทีมและแม้แต่เราเฟิง ชิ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 แสงขาวเจ็ดเช่าสิบสองลำแทงทะลุไปยังเป้าหมาย สิบสอง ชีวิตสลบลงทันที พี่สามเราเฟิง ผู้เชี่ยวชาญ หง เทพเจ้าสายฟ้าและเอากูถึงกับปากค้าง เราเฟิงร่วงฟื้นขึ้นมาลืมตางงงๆ อะไรนะ่ะ เขาถามด้วยเสียงสั่น นั่นคือปืนเลเซอร์เกรด ซี สอง สังหาร สิบสอง คนในพริบตา ที่เหลืออีก สิบเอ็ด กับ สอง ระดับจักรวาลถูกฆ่าหมด ฉันรอดเพราะเถาวัลย์รวมพลัง
อะไร หลัวเฟิงถึงกับชะงักงัน ดวงตาเบิกโพลงเมื่อเขาหมุนตัวสำรวจทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง จู่ๆ เสียงทุ้ม รัมเบิลก้องกังวานราวกับโลกทั้งดินและฟ้ากำลังแยกออกจากกัน ในพริบตา เรือเอกภพขนาดมหึมาปรากฏกลางอากาศ ใต้ท้องเรือเปิดออกอัตโนมัติ เหล่านักสำรวจในชุดเกราะสีดำทะลักออกมาเป็นขโยง แบ่งกำลังเป็น สิบสอง ทีม พุ่งตัวลงมาอย่างบ้าคลั่งราวพายุหมุน ไม่เพียงเท่านั้น ลำแสงเลเซอร์เกรด ซี สอง พุ่งแหวกอากาศไปยังตำแหน่งต่างๆของกองทัพภูเขาสามขวาน รวดเร็วและรุนแรง จนกองทัพใหญ่ต้องพลัดกระเด็น สายหูฟังในหูเจ้าหน้าที่ก้องกังวานด้วยเสียงสั่งการ ปิดกั้นพวกเขาฆ่าให้หมด มันคือชาวภูเขาดำมังกร เสียงคำรามแห่งความโกรธสะท้อนกลับมา แม้พวกเขาสูญเสียผู้คนไปหลายพัน เสียงตะโกนและเสียงระเบิดยังคงดังกึกก้องกลางเวหา บนห้องควบคุมยานเอกภพ ชั้นในสุด เจ้าชายโบรลินองค์ที่เก้ายืนสงบนิ่งณแผงควบคุม ผ่านจอจำลองเหตุการณ์ที่กำลังฉายภาพด้านล่าง เขามองการโจมตีครั้งแรกด้วยความเย็นชา ปืนใหญ่เลเซอร์เกรด ดี หก สาดปลาปฏิบัติการสามง่าม พร้อมกับเลเซอร์ สิบสอง ลำ พุ่งสู่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในกองทัพภูเขาสามขวาน เมื่อทีมยอดฝีมือ สองพัน นายแบ่งกำลังเป็น สิบสอง ชุด กระจายพุ่งเข้าใส่บริเวณกองกำลังที่กำลังสับสน ผลคือกองกำลังหลักราว แปดหมื่น คนแตกกระจาย หวาดหวั่นก่อนที่จะค่อยๆ รวบกำลังกลับมารวมกันสกัดการโจมตีอีกครั้ง ขณะเดียวกัน ภาพข้อความความสำเร็จอันดับหนึ่ง ความสำเร็จอันดับแปด ความสำเร็จลำดับที่เก้า ความสำเร็จครั้งที่หก แสดงขึ้นต่อเนื่อง ทีมปฏิบัติการแต่ละชุดรวบรวมคอมพิวเตอร์ควอนตัมและแหงกิจข้อมูลควอนตัมก่อนส่งคืนมายังยานเอกภพ การลอบโจมตีรวดเร็วราวสายฟ้า ใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที นักสำรวจทั้ง สิบสอง ทีมกลับขึ้นยานทันที ยานเร่งความเร็วฉีกทะยานหายลับไปในชั่วอึดใด เบื้องบนกองทัพภูเขาสามขวานที่เหลือยืนหยัดมองยานจากไป ดวงตาเต็มด้วยความโกรธเกรี้ยว ส่วนหลัวเฟิงกับลูกทีมสี่คนก็อากะอากรวนใจ อย่างดีที่ฉันมีเถาวัลย์เมคากั้นป้องกัน ไม่อย่างนั้น เทพเจ้าสายฟ้าแววตาเปี่ยมด้วยความเกรี้ยวกราด เกือบเอาตัวไม่รอดแล้ว หงรับก่อนจะหุบสิมคมอารมณ์โกรธ หลัวเฟิงสูดลมหายใจลึก กลิ่นโลหะของเลือดยังฉุนจมูก เขามองไปยังซากศพ กระดูกและชิ้นส่วนเนื้อที่กระจัดกระจายอยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา ศพทหารฝีมือยอดเยี่ยมขององค์ชายเก้านอนแน่นนิ่ง อย่ามัวเสียใจ เราทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ ต้องรอให้โอกาสอีกครั้ง แล้วค่อยตามกองทัพออกไป นั่นแหละสำคัญที่สุด หลัวเฟิงกรอดคำรามเบาๆ หงและเทพเจ้าสายฟ้าพยักหน้ารับ แม้หัวใจเต็มแน่นด้วยความแค้นก็ต้องเก็บไว้ บรรยากาศภายในยานเอกภพเงียบสงัด เจ้าชายโบรลินกวาดสายตายังคอมพิวเตอร์ควอนตัมเจ็ดเครื่อง และแหงเก็บข้อมูลควอนตัมแปดวงวางกองอยู่กับพื้น นี่คือผลงานของพวกเจ้าหรือ บอดี้การ์ดข้างกายตัวสั่นพูดขึ้น ฝ่าบาท จาก สิบสอง เป้าหมายที่โดนเลเซอร์ สิบเอ็ด รายเสียชีวิต มีหนึ่งรายรอดชีวิต เมื่อไปเก็บกลับมา บางเครื่องถูกรื้อชิ้นส่วน จึงได้มาเพียง เจ็ด เครื่องและ แปด วงครับ โบลินเลิกคิ้วขึ้นมาเล็กน้อยก่อนจะเบี่ยงสายตาไปยังบอดี้การ์ดคนนั้น ถ้าคราวหน้าไม่ทำงานให้สำเร็จ อย่ามาอ้างเหตุผลอีก เข้าใจไหม เข้าใจแล้วฝ่าบาท คนรับใช้ก้มกราบหนึ่งเข่า แล้วคนที่รอดชีวิตคือใคร เป้าหมายหมายเลข สิบสอง ครับหืมเป้าหมาย สิบสอง ฉันจำได้ มันคือพังจากยานเอกภพลำเดียวกับเรา โบลินขมวดคิ้ว เชิญออกไปได้แล้วครับ บอดี้การ์ดทั้ง แปด ถอยออกหายไปในเงามืด ทิ้งโบลินเพียงลำพังกับความเงียบ เขาหย่อนกายข้างกองคอมพิวเตอร์ ค่อยๆ ตรวจสอบแต่ละชิ้นอย่างละเอียดก่อนส่ายหน้า ไม่มีรหัสผ่านใด ๆ เลยหรือ สีหน้าของโบลินซีดเผือน ก่อนจะลุกขึ้นด้วยความเดือดดาลถีบอุปกรณ์ทุกชิ้นกระจัดกระจายดังสนั่น ในนั้นเอง ณ ที่เมืองโบราณบนคังลันสตา ภายในห้องโถงสูงเสียดเท้า สองราชันเจ้าพิภพนั่งหันหน้าเข้าหากัน หนึ่งคือเจ้าพิภพเจียงเทียนเฉิน แห่งภูเขาสามขวาน อีกหนึ่งคือเจ้าพิภพฮาเกร แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขาดำมังกร ฮาเกร ข้ายืนหยัดตามเงื่อนไขเก้าข้อ ถ้าเจ้าต้องการรหัสผ่านสุดท้ายต้องไม่ขัดบนน้อยกว่านี้ เจียงเทียนเฉินเอ่ยอย่างเยือกเย็น ฮาเกรหรี่ตา เจ้าร้ายกาจนัก ทั้งคู่สบตากันแข็งกร้าวราวเทวดาที่สาบสูญ ข้ายอมรับเงื่อนไขเก้าข้อของเจ้าทั้งหมด ฮาเกรถอนหายใจ เจียงเทียนเฉินแย้มยิ้ม ดีใจที่ได้ร่วมงานกับท่าน ฮาเกรตอบปาก เกียรติเป็นของข้า เจียงเทียนเฉินท่วงเบาๆ อย่าเพิ่งยินดีนัก ด้วยว่าข้าสั่งให้ทหารในโลกภายในทำลายคอมพิวเตอร์ควอนตัมและรหัสผ่านทั้งหมดไปแล้ว ผู้ใดพยายามส่งต่อจะถูกจัดการจนดับสูญ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะทำเรือในโลกภายใน รหัสผ่านสุดท้ายจะไม่มีวันถึงมือท่านแน่นอน สีหน้าฮาเกรสันเรือกิก ก่อนแซงยิ้มให้ ข้าน้อมรับ เมื่อท่านพร้อมให้เตรียมสิ่งที่ต้องการ แล้วข้าจะส่งมอบรหัสให้ เจียงเทียนเฉินกล่าวพร้อมหัวเราะเบาๆ ข้าขอเวลาเตรียมการหนึ่งเดือน ฮาเกรเปรย ข้าไม่รีบร้อน เมื่อใดท่านพร้อม ความลับจะเป็นของท่าน คำสุดท้ายจากเจียงเทียนเฉินก้องสถาน ก่อนเงาเขาจะเลือนหายออกจากห้องโถง ฮาเกรก้าวไปยังหน้าต่างสูงมองลงสู่เมืองโบราณเบื้องล่าง บนความสูงกว่า สี่พัน เมตรเหนือผืนฟ้า เสียงเย็นเยียบหลุดจากริมฝีปาก ครั้งนี้เจ้ากอบโกยมาก คราวหน้าข้าจะตอบแทนเจ้ามากกว่านี้ ไอสารเลว คำสาปดังระงมก่อนจะเงียบหายไป สักพักบริกรสองคนนิ่งอึ้ง ประตูล็อกหน้าต่างล็อก พวกเขาหายไปไหนกันหรือ หลังจากบินทะลุผ่านหุบเขาสายลมและสายฟ้าในโลกสายฟ้าราวเจ็ดวัน กองทัพภูเขาสามขวานก็มาถึงทางออกสู่คังลันสตาร์ ทางออกนี้แคบกว่าแห่งแรกมาก นักสำรวจสามารถผ่านได้เพียงหยิบมือต่อครั้งเท่านั้น ซั่วซั่วซั่ว ลำแสงนักสำรวจจำนวนมากทะยานออกจากโลกสายฟ้าสู่เมืองโบราณบนคังลันสตาร์ เสียงสั่งการก้องกังวาน นักสำรวจทุกท่านโปรดรวมตัวกันด้านหน้า ผู้ใดพยายามหลบหนีจะถูกฆ่า ไม่เชื่อฟังคำสั่งจะหมดสิทธิ์รอดชีวิต เหนือกลุ่มผู้ถูกกักขุนพลระดับจักรวาลและเจ้าดินแดนแวดล้อมอยู่รอบด้าน บางครั้งมีแม้แต่เจ้าพิภพลอยเด่นอยู่เหนือฝูงทหาร พวกเขาจับตากลุ่มผู้รอดชีวิตด้วยแววตาเย็นชา เสียงคำสั่งทั้งหลายช่วยรักษาระเบียบไม่ให้ใครย่างกรายออกไปอย่างประมาท พี่สามดูนั่นสิ เทพเจ้าสายฟ้ากระซิบ หลัวเฟิงหันตามเขาเห็นในระยะไกล ท่ามกลางนักรบทรงพลัง มีผู้หนึ่งในชุดเกราะสีเขียวเข้ม แผ่ออร่าเย็นเยือกเย็น คนนั้นหูแหลมสอดรับกับใบหน้าดูดังเทพสง่า นั่นคือเจ้าพิภพหนัวหลานสาร ทั้งคู่สบตากันอยู่ชั่วขณะ หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนโดนเจ้าพิภพระดับดินแดนอ่านใจได้ เขาจึงรีบดึงสายตากลับมาเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป
การเผชิญหน้ากับนัวหลานซานและสัญญาพันธมิตรกับหมิงหยู ไม่ดีเลย หน้าตาของลั่วเฟิงเปลี่ยนไปทันที ในขณะที่เขาถูกมอบหมายให้ดูแลระเบียบวินัยของกองทัพ ทันทีที่นัวหลานซานปรากฏขึ้น ดวงตาของเขาเปล่งประกายขึ้นอย่างอารมณ์รุนแรง ก่อนจะพุ่งทะยานเข้าหาลั่วเฟิงทันที นัวหลานซานพูดผ่านพลังจิต จังหวะดีจริง ฉันรอมานานแล้วที่จะได้จัดการเจ้าร่างปากจัดนี่ ฮ่าฮ่า ถ้าได้เผชิญหน้ากันตัวต่อตัว ฉันจะเอาเรื่องเจ้าทันที มันทำให้ฉันขุ่นเคือง ด้วยฐานะของฉัน ใครจะกล้ามาหยุดฉันได้กัน นัวหลานซานเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างสุดขีด ในจักรวาลที่อันกว้างใหญ่ ตำแหน่งของระดับจักรวาลนั้นสูงกว่าระดับระดับดาวฤกษ์นับหลายล้านเท่า การก้าวขึ้นสู่ระดับจักรวาลคือขั้นก้าวแห่งอำนาจอันยิ่งใหญ่ และการที่หนึ่งในระดับจักรวาลฆ่าผู้เผชิญระดับดาวฤกษ์ก็เปรียบดังคนเหยียบมด นัวหลานซานก็พร้อมจะบดขยี้ลั่วเฟิงให้มอดไหม้ ต่อมา ทหารจากกองทัพภูเขาสามขวานบินลงมาประจำการใหม่ นัวหลานซานในชุดเกราะสีเขียวเข้ม ยังคงมุ่งหน้าไปยังศูนย์บัญชาการทหาร นัวหลานซาน นี่คือกองทัพภูเขาสามขวาน ฉันนัวหลานซานจากตึกร้อยพยัคฆ์เจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ คำพูดของเขาส่งผ่านพลังจิตอันรุนแรงไปยังผู้คนเจ็ดหมื่นนายในกองทัพ จนทุกชีวิตหยุดชะงักและหันมามอง เพียงพริบตา ทุกสายตามองเห็นเงาร่างหนึ่งพุ่งทะลุฝูง พลันปรากฏเป็นนัวหลานซานผู้ทรงพลัง
นั่นนัวหลานซานหรือ ใช่ จากตึกร้อยพยัคฆ์ทำไมเขาถึงมาที่นี่กันนะ เสียงวิจารณ์ครึกโครม ในห้วงเวลาสั้นๆ ท่ามกลางผู้คนมากมาย ทหารเล็กคนนั้นยังกล้าส่งเสียงถามขึ้นให้ได้ยิน แต่สิ่งที่นัวหลานซานไม่รู้ก็คือ หลัวเฟิงนั้นไม่ได้เป็นทหารในกองทัพภูเขาสามขวาน ทันใดนั้นเสียงสั่งการดุเดือดดังขึ้น เสียงจักรวาลระดับทั้งห้าโฮแห่ หยุดเดี๋ยวนี้นัวหลานซาน หยุด เจ้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่ พร้อมนั้นปรากฏกายขึ้นห้าร่างระดับจักรวาลแห่งกองทัพภูเขาสามขวาน ทุกคนมีสีหน้าบึ้งตึง หนึ่งในห้าระดับจักรวาลพูด นักสำรวจเหล่านี้ล้วนนำสมบัติจากโลกภายในโลกมา มีทั้งระดับเจ้าดินแดนและระดับเจ้าพิภพมืดฟ้ามัวดิน ยังไม่ยอมออกมาทวงคืน แล้วนัวหลานซานเจ้าจากตึกร้อยพยัคฆ์กล้ามาบุกในกองทัพเรา เจ้ามาหวังจะขโมยสมบัติหรือ นัวหลานซานยิ้มอย่างท้าทาย ระดับจักรวาลอีกองค์ นัวหลานซาน เจ้าต้องการเข้าร่วมกองทัพเราไหม นัวหลานซาน ไม่เลย ข้าเพียงระดับจักรวาลชั้นหนึ่ง บนคังลานสตาร์ยังมีพันหมื่นกว่าคนที่แข็งแกร่งกว่าข้า ยิ่งมีระดับเจ้าดินแดนและระดับเจ้าพิภพอยู่รอบๆ ข้าไม่มีวันคิดจะเข้าร่วม ทุกวันนี้ข้าเพิ่งเจอศัตรูตัวฉกาจ ไม่คาดว่าจะได้เจอเขา พอเจอแล้วก็ต้องจัดการให้รู้ดำรู้แดงเดี๋ยวนี้ ระดับจักรวาลทั้งห้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ หนึ่งในห้าคน แล้วศัตรูท่านคือใคร นัวหลานซาน ชื่อหลัวเฟิง เขาเป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพ ทหารชั้นผู้น้อย ทั้งห้าสบตากัน เอาทหารน้อยหนึ่งคนมาให้ข้าพอเป็นพิธีใช่ไหม ระดับจักรวาลทั้งห้ากล่าวอย่างเด็ดขาด สมบัติจากนักสำรวจไม่ได้ถูกระดับเจ้าดินแดนหรือระดับเจ้าพิภพใดมาเรียกคืน ตอนนี้ไม่สามารถส่งทหารให้ท่านได้ ใบหน้านัวหลานซานบึ้งยิ่งขึ้น นัวหลานซาน ตอนนี้ระดับจักรวาลรอบข้างและเจ้าดินแดนกำลังจับตามอง ข้ามองว่าเจ้าควรถอนตัวออกไปตั้งแต่ตอนนี้ นัวหลานซานค้อมศีรษะอย่างทรงเกียรติ จากนั้นหันหลังไปโดยไม่กล่าววาจาใด ท่ามกลางกองทัพ นักสำรวจจำนวนมากยังคงประจำการอยู่ หลัวเฟิงเฝ้าดูนัวหลานซานที่ถูกห้าระดับจักรวาลกีดขวาง ก่อนลอยจากไปอย่างขมขื่น หลัวเฟิง นัวหลานซาน เราต้องหาโอกาสสังหารเขาให้ได้สักครั้ง หง นัวหลานซานนั้นเราต้องฆ่าเขาให้ตาย เทพเจ้าสายฟ้า เราจะให้หลอดหมิงหยูช่วยเดินการไหม ดวงตาหลัวเฟิงฉายประกาย ใช่ อีกไม่กี่วินาทีเราจะพบเขา หลอดหมิงหยู ทหารรับจ้างระดับสองดาวของเครือข่ายจักรวาลเสมือน ทรงพลังยิ่งในหมู่ระดับเจ้าดินแดน ถ้าท่านยินยอมความสำเร็จจะง่ายดาย หลัวเฟิง หากเราแลกสมบัติให้หมิงหยู ต่อไปเขาจะช่วยเราอย่างเต็มใจ โอกาสสำเร็จสูง
เทพเจ้าสายฟ้า หลัวเฟิง เจ้าจะให้สมบัติอะไรกับเขา หง ใช่ หลัวเฟิง เจ้าคิดอย่างไร หลัวเฟิง อาวุธพลังงานพันธุกรรมระดับ ห้า ชนิดยอดเยี่ยม วินคัตเตอร์เพียงหนึ่งเล่ม หงและเทพเจ้าสายฟ้า แค่หนึ่ง หลัวเฟิง ใช่ แค่ชิ้นเดียวพอ ถึงแม้หมิงหยูจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาล ก็ยังลำบากที่จะจ่ายราคาอาวุธนี้ อาวุธระดับ สาม เกรดสูงสุดนั้น มีราคาหลายแสนล้านดอลลาร์มังกรดำ ต่ำสุดก็พันล้าน ต่างกันเป็นร้อยเท่า สำหรับวงล้อไฟเป็นอาวุธระดับต่ำสุด แต่วินคัตเตอร์อยู่ใกล้ยอดสุด ชิ้นเดียวแลกวงล้อไฟได้เป็นสิบ เวลาล่วงเลยทหารรอดชีวิตจากภูเขาสามขวานประจำการในทุ่งราบ เหล่าผู้แข็งแกร่งทยอยบินจากไป กองทัพค่อยๆ ลดขนาดเหลือ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เป็น ห้าหมื่น และเหลือทหาร สี่หมื่น คนในที่สุด จู่ๆ เสียงทุ้มสูงดังขึ้นกลางอากาศ หมิงหยูพูด หลัวเฟิง ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็พบพวกเจ้าทั้งสี่จนได้ โอกาสนี้ช่างน่ายินดีจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า หมิงหยูตัวสูงลอยเด่นอยู่ในอากาศ กลุ่มสี่ของหลัวเฟิงและอีก สองร้อย คนบินไปหา ท่านลอร์ด พวกเขาทั้ง สองร้อย คนโค้งคำนับ สี่คนของหลัวเฟิงยืนประคองกายโค้งคำนับ ท่านหมิงหยู ดีมาก ไปพักที่วิลล่าของข้าเถิด หมิงหยูนำกลุ่มของหลัวเฟิงและเหล่านักผจญภัย สองร้อย คนจากไปอย่างรวดเร็ว ห่างจากทุ่งราบประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร นอกกำแพงเมืองโบราณ ในเพลงเล็กๆหลังหนึ่ง นัวหลานซานเงยหน้ามองพื้นธรรมผ่านหน้าต่างพังๆ ทันทีที่เห็นหลัวเฟิงจากไปพร้อมหมิงหยู สีหน้าของเขาซีดเผือด นัวหลานซานในใจ ไม่ดี ไม่ทันตั้งตัวเลยที่หลัวเฟิงจะตกอยู่ใต้ปีกหมิงหยู ดูแล้วหมิงหยูปฏิบัติต่อเขาดีด้วย การจะฆ่าเขาแทบเป็นไปไม่ได้ นัวหลานซานชกไม้ไผ่ข้างกาย แพะ ไม้ไผ่แตกกระจาย เบื้องหลังเขาเป็นวิลล่าสุดหรู ที่พักอันงดงามบนผืนหญ้า กลุ่มสำรวจ สองร้อย คนนั้นบินออกไปนานแล้ว ในอีกฟาก ฝ่ายหลัวเฟิงนั่งล้อมวงกับหมิงหยู หลัวเฟิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ตลอดมารอคอยไม่เคยมีระดับเจ้าดินแดนหรือระดับเจ้าพิภพใดมาเป็นการส่วนตัว ทุกคนส่งคนมารับ แต่ไม่มีใครมาด้วยตนเอง หมิงหยูพูด จริงๆ การเดินทางครั้งนี้น่าเสียดาย ฉันส่งเบนดี้ทหารที่ถึงระดับจักรวาลมาเอาสมบัติให้ แต่แม้เขาได้ของถูกสุดมันก็ยังแพง ใครจะคิดว่าเขาจะบุกเข้ากองทัพองค์ชายเก้า แล้วกระชากสมบัติจากเขาไป หลัวเฟิงหงและเทพเจ้าสายฟ้าส่งสายตา แต่หมิงหยูไม่มีท่าจะโกรธ ดูเหมือนโชคร้ายแทน หมิงหยูพูดรี แล้วไรายได้พวกเจ้าในโลกภายในโลกเป็นอย่างไร
แลกมาหนึ่งชิ้นครับ ดวงตาหมิงหยูคมกริบสว่างวาบทันที หมิงหยูถาม ชิ้นอะไร ความคิดหลัวเฟิงแวบขึ้น ทันใดนั้น วินคัตเตอร์ยาวสามเมตร ลอยเด่นกลางอากาศ ผืนสิวสลักลายแปลกตา แผ่แสงสะท้อนให้ผู้พบเห็นสะดุ้ง พลังออร่าอันใหญ่โตทรงพลังจนทำให้ใบหน้าหลัวเฟิงและทีมซีดเผือด หลัวเฟิงพูด ท่านหมิงหยู นี่คือวินคัตเตอร์ อาวุธพลังงานพันธุกรรมระดับ ห้า ครับ หมิงหยู เยี่ยม เยี่ยม ดวงตาเขาเปล่งประกายไฟ เมื่อเทียบกับสมบัติที่เบนดี้ได้มา ชิ้นนี้แพงลิบ อาวุธระดับสูงสุดนั้นราคายากจะประเมิน พันล้านถึงแสนพันล้านดอลลาร์มังกรดำ ต่างกันเป็นร้อยเท่า และอาวุธระดับ ห้า นั้นยิ่งเล่นใหญ่กว่าวงล้อไฟหลายสิบเท่า หมิงหยูถอนหายใจ ถ้าเจ้ารู้ราคาชิ้นนี้ แม้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของข้าก็ไม่อาจเทียบได้ หลัวเฟิง ราคาดาราศาสตร์เลยครับ หมิงหยู นั้นข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า ขอร้องได้ทุกอย่าง หลัวเฟิง ข้าขอฆ่าศัตรูของข้า หมิงหยู จะฆ่าใคร พลังระดับไหน หลัวเฟิง ระดับจักรวาลเก้าครับ หมิงหยูหัวเราะ ข้าระดับจักรวาลเก้า นั่นสำหรับข้าแล้วมันง่ายเกินไป การสังหารสิบรายยังน้อยเกินคุณค่ามีดคัตเตอร์ของเจ้า หมิงหยูครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนกล่าวอย่างดุดัน ข้ายินดียกดินแดนหนึ่งในสามให้เจ้า ไม่ นั่นอาจโดนจับตามอง ข้าขอเสนอสิทธิครึ่งหนึ่งของดาวเคราะห์มีชีวิตหนึ่งแสนดวง เจ้าดูแลจัดการได้ทั้งหมด รายได้ทหาร ข้าไม่ยุ่ง แล้วเขายังคิดต่อเกี่ยวกับสำหรับเงินสด นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของพันธมิตรระหว่างหลัวเฟิงและหมิงหยู ขณะที่ศึกกับนัวหลานซานยังคงรอวันระเบิดความมัน
พันธสัญญา เงินตรา และพลังใบมีดตัดอากาศ ท่านหมิงหยู หลัวเฟิงเอ่ยเสียงหนัก ข้าเป็นเพียงระดับดาวฤกษ์ การมีทรัพย์สมบัติมโหฬารณบัดนี้ก็ไร้คุณูปการใด หมิงหยูทอดสายตาแข็งกระด้าง ก่อนริมฝีปากจะแตกยิ้มอย่างเย็นชา หลัวเฟิง ความมั่งคั่งล้นเกินไป ในเวลานี้กลับใช้งานแทบไม่ทัน แต่ฉันในฐานะเจ้าดินแดน จะได้รับความปรารถนาดีจากท่านด้วยเช่นไร คุณสมบัติไม่กี่ข้อ พร้อมสิทธิ์นำดาวเคราะห์เหล่านี้ ยังช่วยสร้างอำนาจแท้จริงมากกว่าขุมทรัพย์อันมหาศาลหลายเท่า แล้วจะว่าอย่างไร หากลดจำนวนดาวเคราะห์ชีวิตให้เหลือหมื่นดวง หลัวเฟิงเงยหน้าพยัก พูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เพียงดาวเคราะห์ชีวิตหนึ่งร้อยดวงสำหรับข้าถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเจ้าดินแดนอยู่แล้วหมิงหยูโบกมือเบา ใช่ ดาวเคราะห์หนึ่งร้อยดวงนี้ แม้ดูมากมาย แต่ไม่ฉุดให้เจ้าต้องตกเป็นเป้าจากพลังใหญ่นอกเหนือ หากเจ้ามีหมื่นดวง ก็อาจถูกจับตามากไป นี่จึงทรงความเหมาะสม ต่อมาเขาถอนหายใจ ในส่วนตัว ข้ายังให้เงินสดแก่เจ้าเทียบเทียงราคาของวินคัตเตอร์ได้ไม่เต็มที่อย่างไร หลัวเฟิงส่ายหน้าเสียงเข้ม ท่านหมิงหยู แม้เพียงเท่านี้ พวกเราสามพี่น้องก็มีกำลังมากเหลือเฟือแล้ว หมิงหยูขมวดคิ้ว เล่าให้ข้าฟัง เจ้าพร้อมจะรับสิ่งใด หลัวเฟิงเรียบส่งพิกัดเลขบัญชี บัญชีธนาคารเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง หมายเลข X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  หมิงหยูหัวเราะครืน จูจู คุณหลัวเฟิง บัญชีคุณมีเงินก้อนมาร์กใหญ่มาก เขาส่งพลังจิตเข้าไปในระบบ แล้วยืนยันการโอน เสียงบาบ้าตาในจิตสำนึกดังก้อง เงินเข้าแล้ว สองหมื่น ล้านดอลลาร์จักรวาล ด้วย margin เดิมถึงหมื่นล้านดอลลาร์ทำให้บัญชีอัปเกรดเป็นระดับ สอง ดาวโดยอัตโนมัติ แสดงว่าคุณหลัวเฟิงคือผู้ทรงเกียรติระดับ สอง ดาว รับสิทธิพิเศษมากมาย หลัวเฟิงนิ้วคลั่นหมื่นล้านดอลลาร์จักรวาล หนึ่งดอลลาร์จักรวาลเทียบ สามพันสามร้อย ดอลลาร์แกนวูหมื่นล้านดอลลาร์จักรวาลจึงเทียบได้การนำดาวเคราะห์ชีวิต ห้าหมื่น ดวง หลัวเฟิงตะลึง หมื่นล้านดอลลาร์จักรวาล เพียงพอซื้อดาวเคราะห์ชีวิตหมื่นดวงได้จริงหรือ บรรยากาศในวิลล่าคล้าคร่ำ หลัวเฟิงลุกขึ้นอีกหนน ท่านหมิงหยู ข้ายืนยันว่าจะปฏิบัติตามสัญญานี้ หมิงหยูออกแรงโบกมือ เชิญนั่ง อย่ากังวลว่าข้าให้มากเกินไป แต่เพียงอยากให้ถูกต้องตามที่ตกลงกันไว้ ทันทีกระแสอากาศปรวนแปร เมื่อจู่ๆเจ้าพิภพปรากฏกายขึ้นในวิลล่า หมิงหยูคราบคำนับ ขอประทานโทษที่มาสาย ยินดีต้อนรับเจ้าพิภพ หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าลุกโค้ง เจ้าพิภพ ชายผอมสูงลอยตัวเหนือพื้น หมิงหยู โชคชะตาท่านช่างดีนัก เขาหยิบแหวนเก็บของ ดึงวินคัตเตอร์ขึ้น เจ้าพิภพ อาวุธนี้เหมาะกับข้ามาก การปลดปล่อยพลังยังไม่เต็มที่ แต่ด้วยเจ้าอาวุธเล่มนี้ พลังข้าเพิ่มขึ้นมหาศาล จากนั้นเขาเหวี่ยงมีดขึ้นฟ้า เส้นสีกยาว สองถึงสาม กิโลเมตรปรากฏขึ้น ก่อนจะซ่อมตัวเองกลับสู่สภาพเดิม เจ้าพิภพหัวเราะ สุดยอด นี่แหละพลังฉีกอวตารหมิงหยูยิ้มรับ ยินดีด้วยครับเจ้าพิภพ เจ้าพิภพ ข้าจะรักษาวินคัตเตอร์นี้ไว้ ข้าโอนเงินเข้าบัญชีท่านแล้ว ถือว่าติดหนี้บุญคุณ ร่างผอมสูงเลือนหายไปในอากาศ ณ หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้ายังอึง ก่อนหน้านี้ จู่ๆเจ้าพิภพก็ปรากฏ จับคัตเตอร์ ฉีกอวกาศแล้วหายไป เสมือนมายา หลัวฟงในใจสั่น ฉีกอวกาศได้ยาวขนาดนั้น แล้วยังบินเร็วขนาดนี้จริงหรือ นี่คือสุดยอดจักรวาลวิทยา บาบาตาในจิตสำนึกอธิบาย เขาบินด้วยความเร็วกว่า สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อวินาที แม้ไม่ถึงหนึ่งในสิบความเร็วแสง แต่เพียงพอจะสลายดาวด้วยคลื่นอากาศ ในวิลล่าของหมิงหยู ลุกขึ้นยืนยิ้มเบา หมิงหยูข้าสลายวินคัตเตอร์เล่มนี้ไปในราคาสูงลิบ ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ แล้วเจ้าต้องการให้ข้าจัดการใครก่อนดี หลัวเฟิง นัวหลันซานครับ หงและเทพเจ้าสายฟ้า นัวหลันซานหมิงหยูขมวดคิ้ว เขาหรือ หลัวเฟิง ใช่ครับหมิงหยูยิ้มขำ ไม่เป็นปัญหา เขาได้รับฉายา นักรบขวานศึก มีโอกาสก้าวสู่เจ้าดินแดนสูง แต่ช่วงอายุขัยของเขาใกล้สิ้น สถานะในตึกร้อยพยัคฆ์ก็ตกต่ำ เอาเถอะข้ามีเวลาจัดการ หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าถอนหายใจโล่งออกหมิงหยูหลับตา แผ่พลังวิญญาณสแกนดาวคังลันสตาร์หนึ่งวินาทีต่อมา เขาเผยหน้าแตก ไม่อยู่ที่นี่แล้ว หลัวเฟิงตกใจ ไม่อยู่ที่นี่หมิงหยูผ่อนคลายรอยยิ้ม ตรวจครบดวงดาวคังลันสตาร์แล้ว เขาออกจากที่นี่ไปแล้ว หากพบคราวหน้าจะไม่พลาดจัดการเขาให้สาสม หลัวเฟิง ไม่ใช่ความผิดของท่านหมิงหยู เขาเพียงโชคดีเกินไป ในห้วงอวกาศอันมืดมน ยานจักรวาลแล่นฉิวโดยไร้การรบกวน ขณะที่ภารกิจที่เหลือยังรอวันปะทุ